คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้ง ความเงียบของประเทศมหาอำนาจไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้ แต่มันแปลว่า เขารอเวลา รอให้เป้าหมายเดินพลาด แล้วถึงเวลานั้น ทุกอย่างที่เคยซ่อนไว้จะถูกลากขึ้นมาท่ามกลางแสง และเวลานั้นก็มาถึงแล้วครับ ไม่นานมานี้ ประเทศอังกฤษได้เคลื่อนไหวบางอย่างที่เขมรไม่มีทางมองข้ามไปได้ เพราะไม่ใช่แค่การตรวจสอบทั่วไป แต่เป็นการเปิดโปง เปิดโปงสิ่งที่ซ่อนอยู่ในระบบการเงินของโลก สิ่งที่เชื่อมโยงกับชายเพียงคนเดียวที่ครองอำนาจมาเกือบทั้งชีวิตของชาวกัมพูชา ชื่อของเขาคุณก็รู้ดีครับ ฮุนเซน บัญชีลับ ทรัพย์สินมหาศาล อสังหาริมทรัพย์ราคาแพงในลอนดอน ทั้งหมดนี้ไม่ได้อยู่ในชื่อของเขาโดยตรง แต่มันโยงใยผ่านบริษัท ผ่านชื่อคนใกล้ตัว ผ่านกองทุนที่วางแผนมาอย่างแนบเนียน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการตั้งข้อสงสัยว่าเขมรอาจมีเงินที่ถูกย้ายออกนอกประเทศจำนวนมาก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีหลักฐานระดับเอกสาร และเป็นประเทศในยุโรปที่ประกาศชัดว่า เขารู้และกำลังจะทำให้โลกเห็นคำถามก็คือ อังกฤษจะได้อะไรจากการเปิดโปงครั้งนี้ และคำตอบมันลึกกว่านั้นครับ เพราะสิ่งที่ถูกเปิดไม่ใช่แค่บัญชี แต่เป็นประตู ประตูของเกมอำนาจระหว่างประเทศที่กำลังใช้ข้อมูลการเงินเป็นอาวุธใหม่ อังกฤษอาจไม่ต้องลงมือเอง แต่เขาแค่ปล่อยข้อมูลให้กระจายไปยังเครือข่าย และเมื่อข้อมูลนั้นไปถึงมือของคนที่รออยู่ เกมก็จะเริ่มทันที คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อรายชื่อทรัพย์สินของผู้นำเขมรถูกเปิดเผย มันไม่ได้สะเทือนแค่ความน่าเชื่อถือ แต่มันสะเทือนถึงระดับที่ว่า ใครคือพันธมิตร ใครคือศัตรู ใครอยู่ในเกม และใครกำลังจะถูกถีบออกจากวง และตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ไทยกับสหรัฐเริ่มขยับ การขยับของไทยไม่ได้มาในรูปแบบของกองทัพ แต่มาในรูปแบบของระบบการเงิน มาในรูปแบบของนโยบายเงียบๆที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กำลังเปลี่ยนเกมทั้งกระดาน และเมื่ออังกฤษส่งไม้ต่อ สหรัฐก็เริ่มเดิน แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องย้อนกลับมาที่ใจกลางของเรื่องนี้อีกครั้ง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่าการเปิดโปงบัญชีลับ มันทำให้คนธรรมดาเริ่มตั้งคำถาม ตั้งคำถามว่าถ้าผู้นำของพวกเขามีเงินมากขนาดนี้ทำไมประเทศยังจน ตั้งคำถามว่าเงินพวกนี้มาจากไหน แล้วถูกใช้ไปเพื่อใคร และคำถามที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เงินพวกนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในระบบภาษีของประเทศ แล้วใครได้ประโยชน์จากมันจริงๆ เสียงของประชาชนอาจเบา แต่เสียงของความจริงเมื่อถูกขุดขึ้นมา มันกึกก้อง และเมื่อมันดังพอ มันจะกระแทกถึงฐานอำนาจที่เคยแน่นหนา บัญชีลับที่อังกฤษเปิดไม่ได้แค่เปิดตัวเลข แต่มันเปิดความเป็นไปได้ของการล่มสลาย คุณลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าแค่ประเทศหนึ่งในยุโรปขยับข้อมูล แล้วมันสามารถเปลี่ยนสมดุลอำนาจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ แปลว่าระบบที่เรากำลังอยู่มันเปราะบางแค่ไหน และสิ่งที่ยังไม่เปิดเผยอีกล่ะ ถ้ามีข้อมูลอีก ถ้ามีประเทศอื่นรออยู่ ถ้ามีแผนที่ลึกกว่านี้กำลังเดินต่อ ฮุนเซนอาจรู้ตัว แต่อาจช้าไปหนึ่งก้าว เพราะตอนนี้เขาไม่ได้แค่ถูกตั้งคำถาม แต่เขากำลังถูกจัดฉาก บัญชีลับไม่ได้ทำให้เขาล้ม แต่บัญชีลับกำลังทำให้คนที่เคยเงียบเริ่มลุกขึ้น และคนที่ลุกขึ้นไม่ใช่แค่ประชาชน แต่คือมหาอำนาจที่พร้อมจะใช้ทุกข้อมูลเป็นอาวุธ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า บางครั้ง คนที่ดูเหมือนมีทุกอย่าง จริงๆแล้วเขาแค่รอดมาด้วยการซ่อน แต่ถ้าแสงสว่างสาดถึงเมื่อไหร่ ทุกเงาจะหายไป และถ้าฮุนเซนเคยอยู่ได้เพราะความลับ วันนี้ความลับกำลังกลายเป็นหลักฐาน ที่อาจลากเขาไปไกลกว่าที่เขาเคยคิด ตอนหน้าเราจะไปต่อที่หมากของสหรัฐ ที่ขยับอย่างเงียบ แต่เปลี่ยนทั้งกระดานของเขมรและไทยแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณจะเข้าใจว่า บางทีสงครามที่แท้จริง มันเริ่มจากข้อมูล ไม่ใช่กระสุน
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนที่เคลื่อนไหวโดยไร้แผน โดยเฉพาะประเทศที่ชื่อว่าสหรัฐอเมริกา ไม่มีคำว่าเผลอ ไม่มีคำว่าไม่ตั้งใจ และยิ่งไม่มีคำว่าช่วยโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะทุกการขยับของอเมริกา คือหมากในกระดาน ที่วางซ้อนกันมานานเป็นปี เป็นสิบปี วันนี้เขมรเริ่มร้อน หลังอังกฤษเปิดโปงบัญชีลับ แต่สิ่งที่ทำให้ฮุนเซนสะเทือนยิ่งกว่าตัวเลขพันล้าน คือความเงียบจากสหรัฐที่ไม่ออกมาปกป้อง แต่กลับส่งสัญญาณบางอย่างให้ไทยเดินหน้า คุณลองคิดดูสิครับ ในช่วงเวลาที่เขมรกำลังหาทางตั้งหลัก กลับมีรายงานลับว่าฝ่ายข่าวกรองของสหรัฐ เดินทางเข้าประเทศไทยแบบไม่มีสื่อไหนรายงาน ไม่มีคำประกาศ ไม่มีพิธี แต่มากันจริง และเริ่มเจาะจุดที่คนทั่วไปไม่เห็น สหรัฐเริ่มสนใจอะไรบางอย่างในเส้นพรมแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชา ระหว่างค่าเงินกับอำนาจ ระหว่างตลาดมืดกับกระแสเงินสด และสิ่งที่สหรัฐทำไม่ใช่การบุก แต่เป็นการปล่อยข้อมูล ข้อมูลที่มาจากบัญชีลับ ข้อมูลที่มาจากช่องทางการเงินของกัมพูชา ข้อมูลที่บอกว่าเงินบางส่วนของฮุนเซนอาจเกี่ยวพันกับเส้นทางผิดปกติ คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การตรวจสอบบัญชี แต่มันคือการกดดันแบบไม่ต้องยิงแม้แต่นัดเดียว เพราะสหรัฐรู้ดีว่า ถ้าจะล้มคนอย่างฮุนเซน ไม่ต้องใช้กองทัพ แค่ใช้พลังเงาของข้อมูลทางการเงิน แล้วส่งไม้ต่อให้ประเทศที่มีจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่สุดในแถบนี้ และประเทศนั้นก็คือไทย ไทยอาจดูนิ่ง แต่ในเกมลึกไม่มีคำว่าเฉย เพราะสิ่งที่ไทยกำลังได้รับคือโอกาส โอกาสจะเป็นประเทศที่สหรัฐเลือกให้รับไม้ต่อ ในภารกิจเงียบที่เปลี่ยนทั้งแนวพรมแดน และทั้งระบบการเงินของเขมร คุณลองคิดดูนะครับว่า สหรัฐส่งข้อมูล ไทยเริ่มกดดันผ่านช่องทางเงินบาท เขมรเริ่มขาดเงินสด ตลาดเริ่มสั่น ประชาชนเริ่มถาม และฮุนเซนเริ่มเดินเกมพลาด แต่นี่แหละครับจุดที่น่าสนใจ สหรัฐไม่เคยทำอะไรโดยไม่มีแผนสอง และแผนสองก็คือ ถ้าฮุนเซนดิ้นแรง พวกเขาก็พร้อมเปิดข้อมูลอีกชุด ที่อาจเชื่อมโยงถึงคนในรัฐบาล ถึงเครือข่ายระดับภูมิภาค หรือแม้แต่คนที่เคยทำงานกับสหรัฐในอดีตเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การที่ประเทศหนึ่งเปิดข้อมูลอีกประเทศ มันคือสงคราม แค่ไม่ใช่สงครามที่มีระเบิด แต่มันคือสงครามที่มีชื่อ เอกสาร เส้นทางเงิน และที่สำคัญ มันมีผู้เล่นแค่ไม่กี่คนที่รู้ว่าใครจะอยู่ ใครจะล้ม ไทยอยู่ตรงกลาง แต่ครั้งนี้ไทยไม่ได้อยู่คนเดียว หลังไทยมีสหรัฐ หลังสหรัฐมีข้อมูล และหลังข้อมูลมีแรงกดดันที่ฮุนเซนไม่เคยเจอมาก่อน ตอนนี้ทุกอย่างยังเงียบ แต่เงียบแค่เปลือก ในความเงียบนี้ ข้างในกลับเต็มไปด้วยการเคลื่อนไหว เต็มไปด้วยหมาก เต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็น แต่บีบแน่นเข้าเรื่อยๆ และสิ่งที่ฮุนเซนทำได้อาจเหลือแค่ ขอให้พันธมิตรเก่าช่วย แต่คุณผู้ฟังครับ เมื่อพันธมิตรเก่ากลายเป็นผู้ถือข้อมูล ใครจะช่วยใครจริงๆกันแน่ ตอนหน้าเราจะพาคุณไปดูว่า ไทยไม่ได้เดินหมากแค่ในระดับรัฐบาล แต่เงินบาทเองกำลังเป็นอาวุธที่เขมรไม่มีทางตั้งรับทัน และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่แรงกว่าปฏิวัติ และเจ็บกว่าเสียงปืน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า มีบางอย่างที่ฆ่ารัฐบาลได้ โดยไม่ต้องแตะต้องปืน ไม่ต้องลอบสังหาร และไม่ต้องเรียกประชาชนออกมาชุมนุม แค่เปลี่ยนค่าเงินให้เพี้ยนพอ ระบบที่เคยมั่นคงก็จะล้มได้ โดยไม่ต้องส่งใครไปทำรัฐประหาร และวันนี้ สิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นที่พรมแดนไทยกับกัมพูชา ไทยไม่ได้รบกับเขมร แต่ไทยกำลังเปลี่ยนเกมด้วยเงินบาท คุณผู้ฟังเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า ฝั่งปอยเปตหรือเสียมราฐนั้น คนจำนวนมากใช้เงินบาทในการซื้อขายประจำวัน พ่อค้าแม่ขายในตลาด ร้านทอง ร้านโทรศัพท์ แม้แต่บนเถื่อนหลายแห่ง ก็รับเงินบาทมากกว่ารับสกุลเงินของตัวเอง เพราะเงินบาทไทยมั่นคงกว่า เชื่อถือได้กว่า และใช้ง่ายกว่าดอลลาร์สหรัฐในบางพื้นที่ด้วยซ้ำแต่ใครจะคิดครับว่า จุดแข็งของเงินบาทในกัมพูชา จะกลายเป็นจุดที่ไทยใช้บีบกลับ ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ธนาคารบางแห่งเริ่มตรวจสอบการไหลของเงินบาทไปฝั่งปอยเปต เอกสารการเงินบางชุดเริ่มถูกชะลอ การแลกเงินข้ามพรมแดนเริ่มถูกควบคุม และที่สำคัญ การถอนเงินสดจากฝั่งไทยโดยเครือข่ายฝั่งเขมร เริ่มติดขัดแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า การที่เงินบาทขาดจากฝั่งปอยเปตไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะระบบการค้าท้องถิ่นจำนวนมากผูกกับเงินบาทจนลึกไปถึงระดับราก พอเงินบาทขาด ของนำเข้าก็หยุด ธุรกิจต้องเปลี่ยนราคาขาย ประชาชนต้องจ่ายแพงขึ้น คนบางกลุ่มเริ่มโกรธ และเสียงเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ ทำไมอยู่ดีๆเงินบาทหาย ใครเป็นคนบีบ รัฐบาลกำลังเสียอะไรไปบ้าง และนั่นคือแรงสะเทือนที่ไม่มีใครคุมได้ ประเทศไทยไม่ได้ออกแถลงการณ์ไม่ต้องส่งกองทัพ แต่สิ่งที่ทำอยู่คือ ส่งสัญญาณให้รู้ว่า พวกเขาควบคุมหัวใจของระบบเงินสดเขมรได้แล้ว และจุดที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เงินบาทไม่ได้เป็นแค่สกุลเงิน แต่มันเป็นอาวุธทางจิตวิทยา เพราะแค่การเปลี่ยนเล็กๆ ก็ทำให้คนเริ่มไม่มั่นใจ ประชาชนเริ่มถอนตัว พ่อค้าเริ่มหันไปพึ่งเงินอื่น นักลงทุนเริ่มออกจากฝั่งเสียมราฐ และทั้งหมดนี้กำลังบอกว่าเขมรกำลังถูกปิดทางหายใจ
คุณผู้ฟังครับ ลองจินตนาการว่าถ้าคุณเป็นฮุนเซน แล้วอยู่ดีๆ ระบบเงินที่คุณใช้ประคองเสถียรภาพในประเทศ กลับค่อยๆ ถูกควบคุมจากต่างแดน จะรู้สึกอย่างไร มันเหมือน ร่างกายที่เคยแข็งแรง แต่เส้นเลือดใหญ่กำลังถูกบีบ บีบช้าๆ ไม่ทันรู้ตัว แต่ถึงจุดหนึ่งจะหมดแรงแม้แต่จะยืน ฮุนเซนกำลังรู้ตัว เขาพยายามยื้อ พยายามสั่งให้หน่วยงานทางการเงินแก้ไข พยายามหันกลับไปใช้เงินท้องถิ่น แต่คุณผู้ฟังครับ ความไว้วางใจของคน มันไม่ใช่สิ่งที่สั่งคืนมาได้ง่าย ๆ คนเสียมราฐหลายกลุ่ม เริ่มกลับมาใช้ทองคำ บางคนกลับไปพึ่งเงินดอลลาร์ บางคนแอบหันมามองฝั่งไทยแล้วถามตัวเองว่าทำไมเพื่อนบ้านถึงคุมค่าเงินได้ดีกว่ารัฐบาลของตัวเอง และคำถามนี้อันตรายครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่มันลามไปถึงความเชื่อมั่นทางการเมือง เมื่อคนไม่เชื่อว่าเงินของตัวเองมั่นคง เขาก็ไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะปกป้องเขาได้ และเมื่อเชื่อมั่นหาย อะไรอะไรก็พัง เงินบาทไม่ได้พุ่ง แต่มันพุ่งเข้าใส่กระดูกสันหลังของเขมรโดยตรง ทั้งระบบการค้า ระบบทุนเถื่อน ระบบฟอกเงิน แม้กระทั่งบ่อนใหญ่บางแห่ง ที่เคยจับมือกับอำนาจรัฐ ก็เริ่มสะดุด เกมกำลังเปลี่ยน และฮุนเซนรู้ว่า ถ้าเขาไม่ตอบโต้ตอนนี้ เขาจะไม่มีโอกาสตอบโต้อีกเลย ตอนหน้าคุณจะได้รู้ว่า เมื่อฮุนเซนเริ่มดิ้น เขาพยายามร้องไห้ความช่วยเหลือจากใคร และทำไมเสียงของเขากลับสะท้อนใส่ความเงียบ เพราะบางที พวกที่เคยช่วยเขา อาจจะกำลังเลือกข้างใหม่แล้วก็ได้ครับ
คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า เวลาคุณร้องขอความช่วยเหลือ แล้วอีกฝ่ายไม่ตอบ มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้ยิน แต่มันแปลว่า เขาไม่อยากยุ่ง และวันนี้ฮุนเซนกำลังรู้ซึ้งถึงความหมายนี้ทุกคำ หลังจากถูกอังกฤษเปิดโปง ถูกสหรัฐส่งข้อมูล ถูกไทยบีบระบบการเงิน สิ่งเดียวที่เขาคาดหวัง คือแรงหนุนจากพันธมิตรที่เคยเป็นเหมือนหลังพิง แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเงียบ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรสหประชาชาติ ที่ในอดีตเคยรีบเข้าพื้นที่เมื่อได้ยินเสียงกระซิบของความขัดแย้ง แต่วันนี้ต่อให้มีหลักฐานว่าเขมรกำลังถูกบีบ ยู เอ็น ก็ยังนิ่ง ไม่มีถ้อยแถลง ไม่มีคณะเดินทาง ไม่มีแม้แต่เสียงตั้งคำถามจากเวทีโลก คุณผู้ฟังครับ มันเหมือนโลกทั้งใบ ตัดสินใจแล้วว่าจะไม่ขวางหมากเกมนี้อีกต่อไป
ส่วนจีน ผู้ที่เคยเป็นพันธมิตรเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของเขมร ผู้ที่เคยอัดฉีดเงิน สร้างเมือง วางรากฐานโครงการโครงสร้างพื้นฐานแทบทั้งประเทศ วันนี้ เงียบ เงียบแบบที่ฮุนเซนไม่เคยเผชิญมาก่อน เสียงที่เขาคิดว่าจะได้รับจากปักกิ่ง ไม่มีคำปลอบใจที่เคยแน่นอน หายไปคำว่ามิตรภาพ กลายเป็นแค่คำในกระดาษ และเมื่อเสียงทั้งหมดดับลง สิ่งที่ดังขึ้นมาแทน คือเสียงในหัวของประชาชนเขมรเอง คุณผู้ฟังรู้ไหมครับว่า ประชาชนบางกลุ่มในเสียมราฐเริ่มพูดถึงการตั้งตลาดแลกเปลี่ยนแบบไม่ผ่านรัฐบาลพ่อค้าจำนวนหนึ่งเริ่มพกเงินบาทไว้ในบ้านมากกว่ารีเอล บางคนเริ่มพึ่งระบบค้าข้ามพรมแดนโดยตรงกับไทย โดยไม่ผ่านการรับรองของรัฐบาลเขมรเลย มันคือการค่อยๆถอนความเชื่อมั่น และไม่มีอะไรอันตรายไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับคนที่อยู่บนอำนาจ ฮุนเซนพยายามเรียกนักทันทูตจีนเข้าพบ พยายามส่งสัญญาณไปยังองค์กรระหว่างประเทศ พยายามใช้สื่อภายในประเทศชี้ว่าไทยกำลังรุกรานทางเศรษฐกิจ แต่คำถามคือ ยังมีใครฟังอยู่ไหม หรือเกมนี้ทุกคนตัดสินใจแล้วว่า จะปล่อยให้เขาเดินคนเดียวไปจนสุดกระดาน คุณลองคิดตามผมนะครับ ฮุนเซนที่เคยควบคุมสภา ควบคุมระบบข่าว ควบคุมเงิน ควบคุมเสียงประชาชน วันนี้กำลังถูกบีบจากสิ่งที่เขาไม่เคยมองเว้นภัย นั่นที่ความร่วมมือเงียบระหว่างประเทศมหาอำนาจ ที่ไม่ได้ใช้กองทัพ แต่ใช้ความเงียบ ใช้ข้อมูล และใช้การถอนตัวของคนที่เคยเป็นพวกเดียวกัน ตอนนี้เขมรอยู่ในจุดที่ไม่มีใครพูดถึง แต่ทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น พรมแดนถูกบีบ เงินสดหาย พันธมิตรเงียบ ประชาชนหวั่น และคนในระบบเริ่มแอบถอย คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่จุดจบของฮุนเซน แต่เป็นจุดที่ระบบเก่าทั้งระบบเริ่มเผยรอยร้าว และในจุดที่ไม่มีใครช่วย ไม่มีใครพูดแทน สิ่งเดียวที่เหลือคือ ความจริง ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ความจริงจะพังสิ่งที่โกหกมาทั้งชีวิต คุณลองนึกภาพตามผมนะครับ เมื่อคุณที่เคยสั่งให้เงียบ ต้องเผชิญกับความเงียบ และเขาต้องยืนอยู่ในนั้นเพียงลำพัง และนั่นแหละ คือพลังของเกมนี้ มันไม่ได้ฆ่าใครด้วยเสียง แต่มันทำลายด้วยความเงียบ ที่เจ็บกว่ากระสุนทุกนัดรวมกัน